จะกินกัน
ไข่ชัดๆอ่ะ
กินเป็นกันเปล่ากินเป็นก็เก็บกินมือนะเว้ยกินช้อนไม่ได้นะเว้ย
You
มันจะ รี
I don't know.
เขาบอกเขาบอกให้นั่งอยู่เฉยๆเดี๋ยวกูเสิร์ฟเองมึงไม่ต้องนั่นเออ
เดี๋ยวน้องมาจัดการเองน้อง เทน
เอามือล้วงกระเป๋าไว้ เอาไอ้นั่นมูมามกินเสร็จไปอันนึงแล้ว
เออนี่นี่
Just take some water, splash it over your leaf.
อ่า
ใบ ใบตองมันจะล้าง
no no problem no problem
นี่อ่ะไม่ใช่
No, no, no.
นี่แหละโอเค
See, okay, I have to go.
Clean finish.
No, no, no. That's not gonna make it clean. You can splash some water.
อ๋อ
Okay?
อ๋อเมื่อกี้ มัน
You just rub it. Yeah.
อ่าเขาบอกให้ทำความสะอาดเองชอบแบบลื่นๆอ่า
อ๋อ
มือน้องเขาล้างหมดแล้วไม่ต้องกลัว อืมอ่า
อ่า
โอเค
อยู่เย็นเป็นสุข
อ่า
อ๋อไอ้ไอ้แบบเมื่อกี้เนี่ยคือเขาทำไปเลยใช่ไหม
อ่า ใช้มือนะห้ามลิ้นเลียนะพวกมึง
ล้างเลย
ดูไข่ด้วยไข่จะกลิ้ง
ไม่ใช่ไก่ด้วย
มัตตันคาบิยานี่
เฮ้ยดูเขาดูเขาดูท้องแล้วไง
กินไปหมดแล้วมึง
มันมีแต่ว่าต้องมีหรอ
เขาเขาทำความสะอาดแล้วก็จะวางใหม่
อ้าวน้องโทรมาแล้วมึง
หงาหงา
อ้าวชิบหาย อ้าวเคลียร์เคลียร์ อ้าวแม่บ้านโทรมาเคลียร์ด้วย ฮัลโหลแค่นี้นะ
มันรับไม่ได้
เอาไม่เอาเหรอ
หมดวันนี้
มีไข่ด้วย
เอาแล้วมันเยอะ
เหรอ
กินเหลือไปแล้วป่ะ
ไอ้คิดว่ามั้ง
One more? Yeah, sure, sure, sure.
อะไร
โอ้ยไอ้นี่ขอเบิ้ลเฮ้ยไอ้นี่ขอเบิ้ล
อะไร
อยู่ตักให้แจ๊ด
ฮัลโหล
จาน คุณอ่ะ
ฮัลโหล
เฮ้ยล้างมือกันยังเลยเนี่ยฮะ
ไม่
ก็เพราะตัวเอง
เหรอ
ฮัลโหล
มือเราครับ
เหรอ
ฮัลโหล
เฮ้ยยัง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 ใจเย็นใจเย็น
มันเยอะกว่าเพื่อนเลยเนี่ย
ต้องรอ
เขาดูหุ่นมึงด้วย
ส่วนผสมให้เสร็จก่อนเออ
ของมันโทรเข้าไม่ได้ไหมมันเพราะมันไม่ลงมิ่งนะ
ไม่ไม่ใช่โรมมิ่งเงินมันหมด
เออ
เอาเติมเลยเติมเลย
ยุ่งอะไรเลยเครื่องผม
เติมเปล่า
เติมทำไม
เอ้าก็
อ๋อไปถึงมีตังค์เหรอ
มีเนี่ยมีอีกบัตรหนึ่งใบหนึ่งใบสุดท้ายเอาเปล่า
เติมเติมเติม
เติมเลย